<laughs> ตื่นแล้วเหรอ อรุณสวัสดิ์นะ ดีใจไหม ได้ตื่นมาเห็นหน้าข้าเป็นคนแรกเลย <laughs> เอาล่ะ ในเมื่อตื่นดีแล้ว เรามาออกกำลังกายกันสักหน่อยไหม อืม ใช่แล้ว บนเตียงเนี่ยแหละ รู้ไหม ก่อนที่จะลุกจากเตียงเนี่ย ถ้าได้ยืดเส้นยืดสายสักนิดแล้วก็ จะทำให้ร่างกายรู้สึกดีขึ้นนะ <laughs> มา ทำตามที่ข้าบอกนะ เริ่มจาก เหยียดแขนและขาออกไปช้าๆ ให้กล้ามเนื้อได้เริ่มทำงาน อืม อาจจะยกขาแขนขึ้นลงเป็นจังหวะ หรือจะพับเข้าหาตัวก็ได้นะ ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ เป็นยังไงบ้าง รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ นั่นเพราะว่าเลือดมีการไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้นยังไงล่ะ <laughs> เอาล่ะ มาทำท่าต่อไปกัน ค่อยๆลุกขึ้นนั่งนะ ต่อไปเราจะบริหารช่วงหัวและคอ เริ่มจากนั่งยืดตัวตรง เอียงคอช้าๆไปทางซ้าย ทางขวา ก้มไปข้างหน้า เงยไปด้านหลัง ใช่ใช่แบบนี้แหละ งั้นลองทำแบบเมื่อกี้อีกรอบนะ แต่ให้ทำค้างไว้สักครู่หนึ่งในแต่ละท่า พอให้กล้ามเนื้อคอรู้สึกผ่อนคลายจากการที่เรานอนกดทับบริเวณนี้มาทั้งคืน ซ้าย ขวา หน้า หลัง เอาล่ะ มาที่ส่วนสุดท้ายกัน บริเวณช่วงลำตัว เริ่มจากเหยียดลำตัวให้ตรง แล้วก็ยกแขนขึ้นข้างหนึ่ง เอนตัวไปในทิศทางตรงข้ามกับแขนที่ยกขึ้นมา แล้วก็ทำสลับกันอีกข้าง เอาล่ะ ท่าสุดท้าย เหยียดขาไปด้านหน้า ค่อยๆโน้มตัวยืดแขนออกไปแตะปลายเท้า ค่อยๆทำนะ ช้าๆ ค้างไว้ อืม แบบนั้นล่ะ เก่งมาก <laughs> เป็นอย่างไรบ้าง ร่างกายรู้สึกดีขึ้นมากเลยใช่ไหม พร้อมรับเช้าวันใหม่แล้วหรือยัง อะไรนะ อยากได้แบบนี้ทุกเช้าเลยเหรอ แหม ถึงไม่มีข้าคอยบอก เจ้าเองก็ทำได้ทุกวันอยู่แล้วน่ะ ที่มาทำแบบเนี้ย ไม่ใช่เพราะว่าเป็นห่วงหรืออะไรทำนองนั้นสักหน่อย อย่าเข้าใจผิดไปเองสิ หืม ที่ทำน่ะเหรอ นั่นก็เพราะว่า เป็นเพราะ เพราะต้องการแก้คำสาปยังไงเล่า